ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ องคมนตรีได้เป็นประธานประสาทอนุปริญญาบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ ที่อาคารหอประชุมกระจูดนราวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีค่ะได้เป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรให้สำหรับผู้สำเร็จการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสประธานกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะรวมไปถึงคณะผู้บริหารของทางวิทยาลัยแล้วก็คณาจารย์นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองมาร่วมในพิธีค่ะซึ่งในปีการศึกษา 2566 นั้นมีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 363 คนและได้เข้ารับอนุปริญญาบัตรนะคะจำนวน 180 คนในโอกาสนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีก็ได้กล่าวแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนแล้วก็ขอให้ยึดมั่นในคำปฏิญาณนะคะทั้งเรื่องของการสำเร็จการศึกษาก็แสดงความยินดีนะคะว่าให้มุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะค่ะในการศึกษาเล่าเรียนจนจบประสบความสำเร็จนำไปซึ่งความภาคภูมิใจของผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะแล้วก็สามารถนำองค์ความรู้เนี่ยค่ะไปประกอบอาชีพแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคุณภาพงานของตนเองได้ค่ะ
สำหรับวิทยาลัยชุมชนจังหวัดนราธิวาสได้จัดการศึกษาในระดับอนุปริญญา โดยมี 3 หน่วยจัดการศึกษาคือหน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะและหน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก โดยมีวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสซึ่งมีนักศึกษาหลักสูตรอนุปริญญาจำนวน 1,495 คน ในจำนวน 9 สาขา การจัดการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรได้แก่หลักสูตรประกาศนียบัตรวิทยาลัยชุมชนผู้ช่วยแพทย์แผนไทยจัดการศึกษาหลักสูตรสัมฤทธิบัตรได้แก่หลักสูตรสัมฤทธิบัตรนวดไทยเพื่อสุขภาพและหลักสูตรสัมฤทธิบัตรนวดน้ำมันลังกาสุกะนอกจากนี้นะครับทางด้านงานวิจัยและงานสร้างสรรค์วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสก็ยังได้รับทุนวิจัยจากหน่วยงานภายนอกอีกด้วยครับ